ครับแล้วก็ลูกๆเขยสะใภ้ ลูกชายลูกสาว อ่า ลูกเขยท่านก็เป็นนายกด้วยนายกสุชาติเพชรงาม ลูกเขยของท่านเป็นนายก เป็นนายก เอา ยกที่สองครับ
อ่านี่ก็ขอบคุณ ท่านนายกจากตำบลตรมไพรด้วยนะครับ
นายกสุชาตินะครับโอ้ยอามินอามินเอาละครับ ซ้ายต้องมาแล้ว
ช่วงหลังจะพัฒนาขึ้นเยอะครับไอ้เจ้าอามินครับ
รับ รับขวาไม่ได้ครับอามินโต้แล้วอามิน จากนี้มีกดมีล็อกไว้ เออเอา เอา โอ้ย มีลูกป้ายหน้าโอ้ยกระตุกกระชากไม่มาตีเข้าเข้ามาแล้วอามีน กดดันเข้าไป แต่พยุตีตีเข่าขาอามีนกดแขนไว้พยายามหาเหลี่ยมเอา เอาลงจนได้ครับอามีน จับยุทธเตะขวาสองดอกต่อยขวาไม่โดนอามีนเดิน เอาคืนไม่ได้อามีนครับ เตะซ้ายไปดันเข้าไปเตะไม่โดนอีกครับอามีน ขามันสั้นเกินไปหรือเปล่าครับ ต้องสืบให้ใกล้ครับ จับยุทธเตะขวาอามีนดันเข้ามาอามีนเอ้าเดินไปโดนขาดักอีกจับยุทธมีสาดขวาไว้ แล้วก็หมุนมาเตะขวาอีกเม็ดหนึ่งครับ จับต้นข้าวอภิราลีสานะครับ ยกสุดท้าย
มาดูยกสุดท้ายครับ แดงนี่อามีนครับ น้ำเงินเจ้าวายุครับ โอ้ดูครับ
เอาละครับเร่งผ่านไม่ผ่านยกนี้ ใครได้ชัดๆเอา หนักๆเลยครับเอาแบบเน้นๆแน่นๆเน้นๆ อามีนเดินเจ้าพายุรอดักอ่าต่อยมาเตะขวาอีกครับอามีนเดินลุกไล่เข้าไป เจ้าพายุมีต่อยซ้ายต่อยขวาเออเอาต่อยคู่อามีนเดินล็อกแขนไว้โอ้พยายามหาเหลี่ยมอยู่ครับอามีน มีศอกเจ้าพายุมีกันครับ อ่ายกขากัน อ่า เอา กระตุกกระชากบ้างเออเอา เอออามีนแข็งแรง เจ้าพายุเดิน อยู่ที่ความต่อเนื่องอยู่ที่ความชัดเจนคงเส้นคงวาด้วยเอ้าซ้ายอามีนต่อยซ้ายดันเข้าไปเจ้าพายุบินต่อยซ้ายต่อยขวาตีเข่าขวาได้ขาดมาเตะขวามีต่อยขวาอามีนไล่เข้าไป อามีนอ่าตื้ออย่างเดียวอามีนเจ้าพายุบินตีอามีนก็โต้ ยกสุดท้ายครับ ยกนี้ โอ้คู่นี้
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้
หมดยกสุดท้ายหนูหมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้าย
ขอโทษกันขอโทษกัน แข่งขันเสร็จก็เป็นเพื่อนกัน วันกิจเพิ่มปูนรับไปคะแนนแล้วไปไหนครับ
ดูว่า
ไปไหนเอ่ย ไปทางน้ำเงิน